มองซ้ายมองขวาโอ้ยวันนี้ คนมาเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งแล้วก็ยังรอชมนะครับ พิธีการด้านบนเพิ่งจบลุล่วงไปด้วยดีครับ ก่อนการทำการแสดงครับ กราบสักการะองค์โจ้ เทวดาฟ้าดินนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดเกตบุญญารามแห่งนี้ ตอนนี้ก่อนทำการแสดงครับก็คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาฟ้าดินนะครับ วันนี้การแสดงหลากหลายรูปแบบครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ความหวาดเสียวความสวยงามนะครับ แสดงเตรียมความพร้อมครับ วันนี้ภูผาสีสันสวยงามนะครับติดไฟ LED ครับ ไม่รู้ว่าจะแสบตาหรือเปล่า